ผมพันตำรวจเอกถาวร บุญชา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโกตาบารูครับ เป็นไง โอ้โห ก็มาลึกอยู่ครับ
ครับลำดับแรกนะครับ เชิญนายอัมหมัดมะยิกะ กำนันตำบลโกตาบา
โดยสถานีตำรวจภูธรโกตาบารู ในวันนี้กระผมในนามผู้แทนของประชาชน
ในพิธีมอบบ้านตามโครงการบ้านปันสุขประจำปี 2567 ในวันนี้นะครับ ตามนโยบายของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลสถานีตำรวจภูธรโกตาบารูจึงได้พิจารณา ตามคุณสมบัติดังกล่าวนะครับและได้ทำการสร้างบ้าน
ก็โครงการนี้นะเป็นโครงการที่ท่าน ต่อศักดิ์สุขวิมลพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จริงๆท่านทำมานานแล้ว นะทำมาหลายปีแล้วแต่ท่านไม่ได้บอกใครจนกระทั่งผมขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการ ท่านก็บอกว่าโต้งช่วยสานต่อผมเชื่อว่าทุกคนช่วยกัน นะครับเงิน100,000 บาทเนี่ยเป็นเงินไม่ใช่งบประมาณนะครับก็ท่านต่อศักดิ์ส่วนหนึ่งท่านมอบส่วนหนึ่งพวกผมก็หาสนับสนุนเพราะเราอยากทำจริงๆทำมาเยอะแล้ว30เกือบ30หลังแล้วนะครับหลังละแสน นะครับทำตั้งแต่7 จังหวัดข้างล่าง แต่ว่าเราจะมาเน้นที่3 จังหวัดแล้วก็จะทำต่อไปวันนี้ได้เวลาเป็นสมควรเวลาดีแล้วนะครับผมขอ เปิดโครงการบ้านปันสุขนะครับมอบบ้านให้กับนายมะยิดำ นะครับบ้านเลขที่8หมู่2ตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาณบัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับเป็นที่
ตรงหน้า ยัด ยกอก ปึ๊บ มือลง
ครับ
ดีใจไหมแม่ดีใจนะ แล้วอีกใครอยู่คนเดียวเลยเหรอ แล้วลูกเต้าไอ้เนี่ย
บางมะดือรง
มีกี่หลังคาเรือน
มะดือรง ป้ายบ้านนะครับขออนุญาตบันทึกภาพตรงนั้นด้วยนะครับที่หน้าประตูบ้านนะครับก็เป็นโครงการบ้านปันสุขจากท่านผู้บัญชาการ เรามีทั้งหมด
ปีนี้
12 หลังครับตอนนี้เราทำไปแล้วหลังที่ 5กำลังทำหลังที่
เราต้องทดสอบการทรงตัว
6 อยู่นะครับ แล้วก็ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 นะครับ ท่านก็ดำริว่าท่านจะมามอบด้วยท่านเองนะครับ วันนี้ท่านก็ มามอบพร้อมคณะนะครับ ก็มีทางท่านผู้ว่าการก็ชาวบ้านก็เป็นผู้นำนะครับชาวบ้านเป็นผู้นำท้องถิ่นให้ทองโกตาบารูครับ
ก็หลังคาเลยเหรอ โอ้บ้านใหญ่เนี่ย ตำบลหรือหมู่
มีหม้อหุงข้าวมามีท่านรองนะครับท่านรองนิตินายนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็มีลาอีกนะครับ มีท่านรองสุวรรณโรจน์นะครับ ท่านรอง
พี่เบื่อมอบเลย
ยืนยงนะครับพี่ปอเปียสถานีตำรวจภูธรโกตาบารูครับ ร่วมกันมอบท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9นะครับถุงสุดท้ายเป็นของเจ้าของบ้านนะครับ เดี๋ยวจะมามอบด้านหน้า นายมอบให้เจ้าของบ้านหนึ่งถุงด้วยครับ ตรงนั้นเลยครับได้หม้อหุงข้าวไปแล้วต้องมีพัดลมครับ คุณอาลีสาแมกำนันตำบลเนินงามครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2ตำบลโกตาบารูครับ มอบนายอับดุลฮาเลม
ที่หลับที่นอนมีหมดยกเว้น
แสแต่แลรอแมครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5ตำบลบือมังครับ
เอา
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5ครับ ท่านเป็นกกตร
มีอีกไหมเอามา ดีใจนะแม่นะผมฟังไม่รู้แต่ผมรู้ว่าแกดีใจแน่นอนผมดูจาก ภาษากายเขาเรียก body language เนี่ย ปึ๊กเป็นทหารเก่าวะเนี่ย ปึ๊กอย่างนี้ดูดิเอามอบให้ทาง มัสยิดไว้วันอาชูรอ นะเป็นทุนกองทุนนะใจกับนี่ด้วยนะ ก็ขอยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับก็แนะนำ